ท่านคุณรู้ทั้งหลาย บททดสอบบทหนึ่ง ที่พวกคุณจะต้องได้เจอ เมื่อพวกคุณเริ่มที่จะจดจำต้นกำเนิดของตัวเองได้แล้ว และเมื่อพวกคุณเริ่มที่จะจดจำสถานที่ที่น่าพิศวงต่างๆ ที่พวกคุณได้ช่วยกันสร้างขึ้นมา และที่พวกคุณได้เคยอยู่มาตลอดระยะเวลาอันยาวนานนี้ได้แล้ว ก็คือ การอยู่ในร่างกายเนื้อของตัวเองอย่างมีสติสัมปชัญญะเต็มตื่นให้ได้ในทุกๆชั่วขณะ โดยไม่อยากหนีกลับบ้านเก่าที่อยู่ท่ามกลางดวงดาวเหล่านั้น หรือที่อยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่ไม่ใช่ที่ที่พวกคุณกำลังอยู่ในขณะนี้ไปเสียก่อน ซึ่งวิธีการหนึ่งที่ดีที่สุดที่พวกคุณจะสามารถทำได้ก็คือ การสร้างโลกอัลฟาขึ้นมา ซึ่งก็คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ส่วนตัวของพวกคุณ ที่พวกคุณจะสามารถหาความสงบ หาความสวยงาม และหาความมีมิตรไมตรี ที่พวกคุณปรารถนาได้ แม้ว่าจะกำลังอยู่ในโลกที่ไม่สมบูรณ์แบบใบนี้ก็ตาม อันดับแรก พวกคุณจะต้องเข้าไปในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในตัวของพวกคุณเองซะก่อน ซึ่งเป็นที่แก่นแท้ความเป็นพระเจ้าของพวกคุณดำรงอยู่ ซึ่งพวกเราตั้งชื่อให้กับมันว่า ศูนย์กลางพลังงานโซล่าของพวกคุณ หรือก็คือ Solar Power Center ของพวกคุณนั่นเอง และพวกเราก็จะให้คำจำกัดความของมันต่อไปอีกว่า มันคือศูนย์กลางที่ทำหน้าที่ควบคุมเกี่ยวกับด้านอารมณ์ และด้านความรักของพวกคุณ มันคือที่ที่รัศมีมีเงินสีทองของพระผู้สร้าง หลั่งไหลเข้ามาสู่พวกคุณ และหลั่งไหลออกจากตัวพวกคุณไป คราวนี้พวกเราจะสอนพวกคุณว่าจะสามารถสร้างโลกอัลฟาขึ้นมาได้อย่างไร เพื่อให้พวกคุณกลายเป็นผู้ที่มีสมาธิอยู่ตลอดเวลา ซึ่งในสภาวะนั้น สมองซีกซ้ายและซีกขวาของพวกคุณจะทำงานสอดประสานเป็นหนึ่งเดียวกัน และจะไปสร้างศูนย์กลางพลังงานแห่งความคิดของพวกคุณขึ้นมาด้วย เป้าหมายของพวกคุณก็คือ จิตสำนึกอันเป็นเอกภาพ ซึ่งหมายถึงการรวมเป็นหนึ่งเดียวกันของทุกๆแง่มุมของความเป็นตัวตนของพวกคุณเอง ซึ่งก็ได้แก่ 1. การผสานรวมพลังงานของจิตใจ ของจักระทั้ง7ของพวกคุณ ให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้ และให้ทำงานสอดประสานกลมกลืนกันให้ได้ 2. การผสานรวมกายแห่งจิตใจ กายแห่งอารมณ์ และกายทิพย์ของพวกคุณให้เป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้ และให้ทำงานสอดประสานกลมกลืนกันให้ได้ 3. การผสานรวมพลังงานแห่งเพศหญิง และเพศชายของพวกคุณให้เป็นหนึ่งเดียวกัน และให้ทำงานสอดประสานกลมกลืนกันให้ได้ 4. ผสานรวมสมองทั้งสองซีกของพวกคุณให้เป็นหนึ่งเดียวกัน และให้ทำงานสอดประสานกลมกลืนกันให้ได้ 5. ผสานรวมกายธาตุละเอียดของพวกคุณให้เป็นหนึ่งเดียวกันกับจิตไร้สำนึก หรือจิตใต้สำนึกส่วนลึก และจิตสำนึก และจิตเหนือสำนึกของพวกคุณให้เป็นหนึ่งเดียวกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเมื่อใดที่พวกคุณทำได้เช่นนี้แล้ว มันก็จะไม่มีความขัดแย้งจากภายในเกิดขึ้นอีกเลย และมันก็จะไม่มีการต่อสู้เพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ระหว่างส่วนย่อยๆต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นอีกเลย เพราะว่าทุกๆส่วนของความเป็นพวกคุณจะตื่นขึ้นมาสู่ความรู้ที่ว่า ทุกๆส่วนก็คือส่วนย่อยส่วนหนึ่งของส่วนรวมทั้งหมดด้วยกันทั้งสิ้น และก็จะรู้อีกด้วยว่าอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนย่อยใดๆแล้ว ก็ย่อมที่จะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมทั้งหมด หรือต่อตัวตนรวมทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกัน วงเล็บนะคะ ปล Body Elemental หรือชื่อภาษาไทยที่ผู้แปลตั้งขึ้นเพื่อความเข้าใจ และเพื่อใช้เรียกว่ากายธาตุละเอียดนี้ คือวิญญาณธรรมชาติชนิดหนึ่ง หรือตัวตนอีกส่วนหนึ่งของพวกเรา ที่อยู่กับพวกเราตลอดเวลาภพชาติแล้วภพชาติเล่า แต่ไม่ใช่ตัวตนที่สูงส่งกว่าของพวกเรา ทำหน้าที่เป็นผู้สร้างและคอยควบคุมดูแลความเป็นไปของกายทั้งสี่ของพวกเรา คือกายเนื้อ กายทิพย์ กายแห่งอารมณ์ และกายแห่งจิตใจ ทั้งยังทำหน้าที่คอยเก็บบันทึกข้อมูลทุกๆความเป็นไปของเรา ในทุกๆภพชาติเอาไว้อีกด้วย แต่เขาจะทำหน้าที่สอดคล้องกับระดับจิตสำนึกของพวกเราด้วย ดังนั้นสุขภาวะของกายทั้งสี่ของพวกเราจะดีหรือเลวอย่างไรนั้น ก็ขึ้นอยู่กับระดับจิตสำนึกของพวกเราเองเป็นหลัก แต่เมื่อใดที่ร่างกายเนื้อของพวกเราตายลงไป เขาก็จะใช้เวลาภายใน3วันเพื่อที่จะจากเราไป จากนั้นก็พักอยู่เฉยๆ จนกว่าเราจะมาเกิดบนโลกใหม่อีกครั้งหนึ่ง เขาจึงจะมาอยู่กับเราใหม่ เพื่อทำหน้าที่เป็นนายช่างผู้สร้างเรือนกายทั้งหลายขึ้นให้กับเรา จากผู้แปลค่ะ ตอนที่พวกคุณเพิ่งเข้ามาอยู่ในร่างกายเนื้อนี้ใหม่ๆนั้น สมองทั้งสองซีกของพวกคุณเคยทำงานสอดประสานกลมกลืนกันเป็นอย่างดี โดยไม่เคยมีความขัดแย้งใดๆเลย และพวกคุณก็เคยสามารถใช้งานสมองได้ในทุกๆระดับอีกด้วย และก็เคยสามารถใช้งานภาชนะรองรับสติปัญญาของตัวเองอันนี้ได้ทั้ง 100% อีกด้วย ในระยะแรกเริ่มนั้น พวกคุณเคยมีความสอดประสานกลมกลืนกันกับทุกๆสรรพสิ่งที่อยู่รอบๆตัวพวกคุณ และพวกคุณก็เคยเข้ากันได้ดีกับเพื่อนพี่น้องสตาร์ซีดคนอื่นๆของพวกคุณเองอีกด้วย และรวมถึงเคยเข้ากันได้ดีกับพวกเรา และกับเพื่อนพ้องมิตรสหายที่อยู่ในมิติที่สูงกว่าเป็นอย่างดีอีกด้วย ในตอนนั้นอากาศก็ชุ่มชื่นและปลอดโปร่งดีมาก และก็เต็มไปด้วยธรรมธาตุแห่งการสร้างสรรค์อีกด้วย จนพวกคุณไม่จำเป็นจะต้องมีระบบย่อยอาหารอย่างที่พวกคุณกำลังมีอยู่ในตอนนี้ เพราะว่าในตอนนั้นพวกคุณใช้วิธีการหายใจเอาอาหารที่มีชีวิตเข้าไปแทน และพวกคุณก็ไม่เพียงแต่จะหายใจโดยอาศัยปอดเท่านั้นนะ แต่พวกคุณยังหายใจผ่านทางรูขุมขนได้อีกด้วย และในตอนนั้นน้ำที่มีชีวิตก็หล่อเลี้ยงชีวิตพวกคุณเอาไว้ และก็ช่วยให้พวกคุณปรับตัวให้เคยชินกับบ้านใหม่ของตัวเองได้ด้วย คุณสมบัติของสมองซีกขวา ด้านการมีสัญชาตญาณอย่างรู้ ด้านความคิดสร้างสรรค์ ด้านความฝักใฝ่เรื่องจิตวิญญาณ ได้เริ่มเกิดขึ้นก่อนเป็นอย่างแรก ในตอนที่พวกคุณผสานรวมเข้ากับกายแห่งอารมณ์ของตัวเอง แล้วจากนั้นคุณสมบัติด้านการคิดแบบเป็นเส้นตรง และการคิดแบบมีโครงสร้าง และการชอบวิเคราะห์วิจารณ์ของสมองซีกซ้าย หรือของกายแห่งจิตใจของพวกคุณก็เกิดขึ้นตามมา แต่ว่าในช่วงเริ่มต้นนั้น เพราะว่าระดับพลังงานและรูปแบบความคิดและอารมณ์ทั้งหลายของพวกคุณยังคงเข้ากันได้ดีอยู่ ดังนั้นพวกมันจึงยังคงทำงานร่วมกันได้ดีอยู่ และยังคงช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันอยู่ โดยปราศจากการแบ่งแยกและความแตกต่างใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้ประมาณ 75% ถึง 85% ของประชากรโลก ใช้สมองซีกซ้ายนำซีกขวาอยู่ จนเกือบจะไม่รู้จักใช้สมองซีกขวาเลย เพราะฉะนั้นแล้วจึงทำให้ความคิดของพวกเขาขาดความสมดุลไป ซึ่งความแตกต่างมันอยู่ที่คลื่นความถี่ของสมองพวกคุณ เพราะว่าการใช้ความคิดอยู่แต่ในเรื่องของโลกแห่งวัตถุธาตุทางกายภาพ และของมิติที่3นี้นั้น จะเกิดขึ้นในช่วงคลื่นความถี่ 15-20 รอบต่อวินาทีเท่านั้น แต่เมื่อใดที่พวกคุณรู้จักจดจ่อความคิดหรือเรียนรู้ที่จะลดคลื่นความถี่ของสมองของพวกคุณเองลงมาให้เป็นแล้วแล้วก็ พวกคุณก็จะสามารถทำให้สมองทั้งสองซีกของตัวเองทำงานร่วมกันอย่างมีความสมดุลได้ การใช้สมองซีกซ้ายก็คือ การที่พวกคุณจดจ่ออยู่กับโลกแห่งวัตถุธาตุทางกายภาพที่สามารถจับต้องได้ซะส่วนใหญ่ ส่วนการใช้สมองซีกขวาคิดนั้น จะช่วยให้พวกคุณสามารถเข้าถึงโลกแห่งวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ได้ และสามารถเข้าถึงความคิดที่อยู่นอกเหนือขอบเขตของโลกแห่งวัตถุธาตุทางกายภาพได้ด้วย พวกคุณจะต้องเข้าถึงและสามารถใช้งานสมองทั้งสองซีกของตัวเองให้ได้ซะก่อน พวกคุณถึงจะสามารถเข้าถึงศักยภาพในการสร้างสรรค์แบบเต็มพิกัดของตัวเองได้ กระแสความคิดที่แน่วแน่และเป็นสมาธิของพวกคุณ จะไปดึงดูดเอาภูมิปัญญาของตัวตนที่สูงส่งกว่าของพวกคุณเอง และจะไปดึงเอาภูมิปัญญาของรูปธรรม ชีวิต แห่งแสงสว่างทั้งหลาย ที่อยู่ในมิติที่สูงสูงกว่า ให้เข้ามาหาพวกคุณได้ พร้อมทั้งจะช่วยให้พวกคุณสามารถทำกิจต่างๆ ในโลกแห่งวัตถุธาตุทางกายภาพนี้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วย ปกติแล้วมนุษย์โลกส่วนใหญ่จะทำกิจต่างๆในช่วงคลื่นความถี่ของสมองระหว่าง 1-20 รอบต่อวินาที ซึ่งได้แก่ 12 รอบต่อวินาทีในยามตื่น 1-7 รอบต่อวินาทีในช่วงหลับ และมีน้อยครั้งมากๆที่จะอยู่ในช่วงคลื่นความถี่ระหว่างกลางของทั้งสองช่วงคลื่นนั้น ยกเว้นในช่วงเวลาที่กำลังเคลิ้มเคลิ้มใกล้จะหลับ หรือใกล้จะตื่นนอนเท่านั้น พวกคุณคนใดที่เคยฝึกสมาธิมาแล้ว และสามารถหยุดความคิดของตัวเองได้แล้ว ก็จะรู้ว่าคลื่นความถี่ของสมอง ที่อยู่ระหว่างกลางของคลื่นความถี่ทั้งสองช่วงนั้น ก็คือ คลื่นความถี่ที่จะทำให้สามารถใช้งานสมองซีกขวาได้อย่างมีสติสัมปชัญญะ หรือก็คือคลื่นความถี่ที่เป็นจุดเชื่อมต่อทางด้านจิตวิญญาณและสัญชาตญาณอย่างรู้ของพวกคุณนั่นเอง คลื่นความถี่ของความคิดที่เหมาะสมจะเกิดขึ้นที่จุดศูนย์กลางของสเปกตรัมของคลื่นความถี่สมอง คือช่วงประมาณ 10 รอบต่อวินาที ซึ่งคลื่นความถี่ช่วงนี้เรียกว่าคลื่นความถี่ระดับอัลฟา เมื่อใดที่พวกคุณกำลังคิด หรือกำลังวิเคราะห์สถานการณ์หรือปัญหาต่างๆ หรือกำลังค้นหาความช่วยเหลือจากอีกฟากฝั่งหนึ่งของม่านพรางอยู่ ในขณะที่คลื่นความถี่ของสมองกำลังอยู่ในระดับอัลฟานี้ หรือในสภาวะสมาธิแบบอ่อนๆ ช่วงนั้นแหละ พวกคุณกำลังอยู่ในจุดศูนย์กลางของสมองล่ะ ซึ่งในสภาวะนั้นพวกคุณจะเริ่มเข้าสู่มิติที่ 5 เพราะว่าพวกคุณกำลังเชื่อมต่ออยู่กับอาณาจักรของชาวปัญญาที่สูงส่งกว่าทั้งหลายอยู่ และเมื่อพวกคุณมีประสบการณ์มากขึ้น พวกคุณก็จะเรียนรู้ว่า เมื่อใดที่พวกคุณเริ่มที่จะเชื่อมั่นในกระบวนการนี้แล้ว พวกคุณก็จะเริ่มทำถูกมากกว่าทำผิด และเมื่อใดที่พวกคุณสามารถเข้าถึงผู้ชี้นำทาง ที่อยู่ในมิติที่สูงกว่าของตัวเองได้แล้ว พวกคุณก็จะรู้ได้โดยสัญชาตญาณ เพราะพวกคุณจะเริ่มรู้สึกและรู้ตัวเองว่าพวกคุณกำลังได้รับแรงบันดาลใจจากเบื้องบนอยู่ หรือกำลังใช้งานญาณหยั่งรู้จากสัมผัสพิเศษของตัวเองอยู่ แล้วพวกคุณก็จะเข้าใจว่าพวกคุณสามารถที่จะสร้างอะไรขึ้นมาก็ได้ แต่ว่ากระบวนการคิดและจินตนาการของพวกคุณนั้นจะต้องชัดเจนและแน่วแน่เป็นสมาธิเท่านั้น และในฐานะที่พวกคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคลื่นสมองระดับอัลฟา พวกคุณจะได้เรียนรู้ที่จะใช้ของขวัญแห่งการเป็นผู้สร้างสรรค์ของพวกคุณ ในการเนรมิตสิ่งที่พวกคุณต้องการขึ้นมาในชีวิต เช่น ความรัก ความสุข ความสงบ และความมั่งคั่งสมบูรณ์ แทนที่จะเอาไปก่อสงครามขึ้นกับตัวเอง และสร้างแต่ข้อจำกัด ความกลัวและความท้อแท้หดหู่ขึ้นมาให้กับตัวเอง ถ้าหากพวกคุณจำนวนมากกว่านี้ รู้จักเรียนรู้ที่จะทำกิจต่างๆ ในสภาวะที่คลื่นสมองอยู่ในระดับอัลฟาแบบอ่อนๆ หรืออาจจะเรียกว่ากลายเป็นผู้มีสมาธิอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ มันก็จะเท่ากับว่า พวกคุณมีทวยเทพผู้ที่จะคอยให้ความช่วยเหลือพวกคุณ เกาะอยู่บนไหล่ของพวกคุณตลอดเวลา ไม่ว่าพวกคุณจะกำลังทำอะไร ในชีวิตประจำวันอยู่ก็ตาม เพราะฉะนั้นพวกคุณก็จะกลายเป็นผู้สังเกตการณ์ของกระบวนการแห่งชีวิตของตนเองไป และในขณะเดียวกันก็ยังคงเป็นผู้ร่วมแสดงอยู่อีกด้วย แล้วชีวิตของพวกคุณก็จะมีความตึงเครียดน้อยลง และดังนั้นมันจึงมีความจำเป็นที่จะต้องใช้สมาธิเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดน้อยลงตามไปด้วย และร่างกายของพวกคุณก็จะมีอายุยืนยาวขึ้น และมีสุขภาพดีขึ้นด้วย ด้วยเหตุนี้พวกคุณก็จะมีความสุขกับชีวิตบนโลกใบนี้ได้มากขึ้น และพวกคุณก็จะสามารถทำสิ่งอัศจรรย์ต่างๆให้สำเร็จลงได้ เพราะว่าพวกคุณก็จะกลายเป็นผู้ร่วมสร้างของพระบิดา มารดา ผู้เป็นเจ้าของพวกเราอย่างแท้จริง และเป็นผู้ร่วมสร้างที่มีประสิทธิภาพซะด้วย แล้วพวกคุณก็จะได้เห็นว่าโลกของพวกคุณได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่พวกคุณจะจินตนาการได้ และเมื่อใดที่พวกคุณฝึกฝนจนชำนาญกลายเป็นคุรุแห่งอัลฟาอย่างสมบูรณ์แบบได้แล้ว พวกคุณก็จะสามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ และสามารถกำจัดความหดหู่ซึมเศร้าออกไปได้อย่างง่ายดาย สามารถแก้ไขนิสัยที่ไม่พึงประสงค์ของตัวเองได้ และก็จะสามารถเริ่มใช้งานความสามารถในการสร้างสรรค์ต่างๆของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วพวกคุณจะแปลกใจกับสิ่งที่พวกคุณสามารถสร้างสรรค์ขึ้นมาได้ เมื่อพวกคุณเริ่มเข้าถึงเชาวน์ปัญญาที่สูงส่งกว่าของตัวเองได้แล้ว พวกคุณจะกลายเป็นแหล่งก่อกำเนิดไอเดียที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เป็นผู้ที่ทุกๆคนให้ความเคารพนับถือ เป็นนักแก้ปัญหาผู้ฉลาดปราดเปรื่อง และเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในกระบวนการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ผู้เจริญแล้วทั้งหลาย และเมื่อพวกคุณสามารถเข้าถึงช่องทางแห่งการสร้างสรรค์ภูมิปัญญาที่สูงส่งกว่าของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว พวกคุณก็จะรู้ว่า พวกคุณสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้มากขึ้น พวกคุณก็จะได้เรียนรู้อะไรคือสิ่งที่ทำให้พวกคุณมีความสุขมากกว่า และพวกคุณก็จะเริ่มหันมาให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆที่จะนำพาความพึงพอใจมาให้กับพวกคุณมากกว่า ในขณะเดียวกัน พวกคุณก็จะค่อยๆเลิกให้ความสำคัญกับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ต่อพวกคุณอีกต่อไป พวกคุณจะมองเห็นปัญหาและอุปสรรคของชีวิต ภาระหน้าที่และโอกาสต่างๆของชีวิตในแบบที่เปลี่ยนไป พวกคุณจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ และพวกคุณก็จะมีความสุขในชีวิตมากกว่าที่พวกคุณเคยคิดว่าจะเป็นไปได้ซะอีก